วิดีโอนี้เป็นการใช้งาน Maverick นะครับ AGM-65D ผมเลือกเป็นเวอร์ชัน D มาใช้งาน ขั้นตอนแรกถ้าเราขึ้นจากพื้นเนี่ย เราต้องมา alignment ใหม่เดี๋ยวผมจะปิดให้เริ่มทำการ alignment ใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเลือก nose tail นะครับ เลือก fuse ไปที่ nose tail เลือก pylon ให้ถูกต้อง master switch arm เซตไปที่ direct แล้วก็ตรงนี้ปรับมาที่ TV หลังจากกดปรับมาที่ TV แล้วให้กดจับเวลาครับ ใช้เวลาประมาณ 3 นาที ตรงนี้เป็นหน้าจอเรดาร์อยู่เห็นไหม เรากดปรับลงมาที่ TV ถ้าเขาพร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยวภาพ Maverick ก็จะขึ้น ปรับ Reticle ไปที่ Air to Ground เลือก Reticle ไปที่ 45 เราเลือกไปที่ 45 ภาพที่เห็นตรงกลางของจอ Maverick เนี่ย มันก็จะเท่ากับจุด ประมาณนั้น โดยที่ใช้ประมาณจุด นั่นคือเหตุผลที่ต้องปรับไว้ 45 ตามคู่มือ ตอนนี้เรารอ ผมจะทำการเร่งวิดีโอนะครับ 1 นาที สำคัญที่สุดคือรอ 3 นาทีครับ หลังจากปรับมาที่ทีวี2 นาที เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าโจมตีอะไรเราก็ต้องดูล่วงหน้าด้วยว่าอีก 3 นาทีจะถึงเป้าหมายเราก็ต้อง ตั้งค่า Maverick ให้เรียบร้อย3 นาที ตอนนี้ 3 นาทีแล้วไฟ arm ขึ้น Air to ground กด unpause หนึ่งครั้งปุ๊บ ปุ่มที่ต้องใช้นะครับ จะเป็น trigger full action กดมาหนึ่งครั้งปุ๊บภาพ Maverick จะมา ทีนี้สมมติเป้าหมายผมอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ตรง กากบาทของสนามบิน วิธีการขยับ ตัว Maverick นะครับ ปุ่ม trigger ที่ไว้ยิงปืนกลอากาศเนี่ย กดหนึ่งครั้งภาพมันจะมาใช่ไหมครับ หลังจากที่อาวุธมัน arm เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการซูมเข้าซูมออกเห็นไหม ทีนี้ เราจะเลือกเป้าหมาย ยังไง ให้เราใช้ ปุ่มที่ชื่อว่า Air Refueling AAR Release Button เนี่ยนะครับ กดค้างไว้แล้วก็สลิวหาเป้าหมาย กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มสลิวคือจะเป็นปุ่มนี้ Weapon Slew นะครับถ้าเรามีจอยสติ๊กเราก็ตั้งค่าใน Axis Assign แต่ถ้าไม่มีต้องไปตั้งค่าใน All Button Assign Weapon Slew เนี่ยบนล่างซ้ายขวาแล้วก็ตั้งได้ แต่ผมใช้เป็นจอยสติ๊กนะครับ ทีนี้ ให้เราทำการ ตั้งค่าภาพ โดยการใช้ลูกบิด ชุดนี้อันบนปึ๊บ ปรับความเข้มความชัดจะเห็น จุดขาวๆนั่นคือรถที่ผมเซตไว้ แล้วก็ ตรงนี้เพิ่มความสว่างได้ไหม เราก็ปรับเอาที่เรามองเห็นนะครับ จะ unpause กด trigger หนึ่งครั้งเพื่อซูม ทีนี้กด Weapon Slew ค้างไว้แล้วก็ลองขยับดู ขยับปุ๊บปุ๊บให้ตรงรถ แล้วก็ปล่อยปุ๊บถ้าปล่อยแล้วปล่อยตัวบังคับอะครับ ตัวบังคับ Maverick Air Refueling AR Release Button เนี่ย ถ้าเรากดค้างขยับอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ววางไว้โดนเป้าหมายแล้วพอปล่อยปุ๊บเขาจะล็อกให้อัตโนมัติครับ อย่างนี้แสดงว่าล็อกติด ทีนี้ก็กดปุ่มทิ้งระเบิดค้าง ก็จะยิงลงไป ทีนี้ทำวนเหมือนเดิมครับ กด trigger หนึ่งครั้งปุ๊บกดอีกทีเพื่อซูม กด Air Refuel ทีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ยิง ทำซ้ำครับ เหมือนเดิม กดค้างไว้ปึ๊บ ปล่อยยิงแค่นั้นเองครับ นะ สำคัญที่สุด ถ้าเราไปใช้ ระเบิดใช้นู่นนี่นั่นปุ๊บ เรากลับมาที่ทีวีเนี่ย เราต้องจับเวลาใหม่อีก 3 นาทีนะครับ จับเวลาใหม่อีก 3 นาทีเพื่อ alignment ไอตัว Maverick ใหม่อีกรอบ โอเคครับ ทวนนะครับ ปุ่มที่ต้องใช้ก็คือ 1 ปุ่ม trigger เพื่อให้จอ Maverick ติดหรือว่าไว้ซูม Maverick ปุ่มที่ 2 Air Refueling ฮะ กดค้างไว้เพื่อที่จะทำให้ขยับกล้อง Maverick ได้ แล้วก็เป็นปุ่มถ้าเกิดจังหวะที่เรากดปล่อย มันจะเป็นการล็อกเป้า ปุ่มที่ 3 ก็คือ Weapon Slew เอาไว้หันกล้อง Maverick แค่นั้นนะครับ